สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงแรม InterContinental หัวหินนะครับ เราก็ว่าทำไมมันมืดจัง นะครับ ก็เป็นโรงแรมระดับ 5 ดาวนะครับ ก็ โรงแรมนี้เราก็มาหลายรอบแล้วนะ แต่ว่าเพิ่งได้มีโอกาสได้รีวิวนะครับ ก็เข้ามาเดี๋ยวก่อนนะ เข้ามาก็ถึงตอนนี้ก็ต้องมี ผลตรวจนู่นนั่นนี่นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นคีย์การ์ดนี่หน้าตาคีย์การ์ด นะครับ แล้วก็นี้จะเป็นแบบว่าบอกว่า ในส่วนของพวกอุปกรณ์มาตรฐาน นู่นนั่นนี่นะครับ ทางโรงแรมเขามีอะไรบ้างยังไงนะครับ แล้วก็ใช้เป็นเหมือนแบบว่า บอกก่อนนิดนึงว่าที่นี่เขามีการดูแลในส่วนของความสะอาดความปลอดภัยในเรื่องมาตรฐานโควิดขนาดไหนนะครับ เราก็สบายใจได้ครับมาถึงในห้องดีกว่านะครับโดยกุญแจเข้ามาแต่บริเวณทางเดินเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นแนวเก่าๆหน่อยนะ เดี๋ยวขอเปิดปุ๊บ
แนววินเทจแนวเก่า
เอาละนะวินเทจอ่ะ นี่เป็นไงก็โรงแรมอ่ะก็จะมีประมาณนี้ครับ ตู้ เป็น เตารีดไอน้ำนะครับสำหรับคนที่แบบว่าติดการรีดผ้านะครับ เสื้อผ้ายับไม่ได้ใส่ไม่ได้นะครับก็มีเตารีด อันนี้ก็ไว้เก็บของส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้ใช้หรอกส่วนใหญ่ก็มากัน2วัน1คืนนะครับแทบจะไม่ค่อยได้ใช้อุปกรณ์อะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับ พวกนอกจากแขวนเสื้อผ้าอะไรเงี้ยโอเค นะครับ มาดูในส่วนของห้องน้ำ นี่คือประตูห้องน้ำนะครับ เป็นรางอย่างนี้เลย เป็นรางดีนะไม่ใช่รางร้าย มีจากุซซี่ นี่ครับ ไง มีน้ำร้อนน้ำเย็น นะครับ มีอ่างจากุซซี่ นะครับ สบายสบายนะครับ สำหรับคนที่ติดอ่างอยู่แล้วนะ แล้วก็อันนี้เขาแบ่งแยกชัดเจนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องอาบน้ำ นี่ มี shower นะครับ มีที่อาบน้ำให้
ของยี่ห้อ
ฮะ
ของยี่ห้อ
ยี่ห้ออะไรอ่ะ ฮาน ยี่ห้อฮาน นะครับโอ้โหอย่างดีนะครับ แหมก็เหมาะสมแล้วแหละโรงแรมขนาดนี้นะครับ มาในส่วนของ อันนี้เป็น ห้อง ปลดทุกข์นะครับกว้างมากอ่ะ นั่งสบายเลยดูดิ นะครับ ไปโรงแรมหลายๆที่ที่เป็น5ดาวนะแล้วเวลาตอนกลับมาเปิดใหม่หลังโควิดนะผมว่าโรงแรมเนี้ยค่อนข้างแบบจะ ค่อนข้างสะอาดเลยละไม่ใช่แบบว่าอันนี้นะสะอาดเลย นะครับก็จะมีเป็นพวก hand wash นะครับอันนี้เป็นเวลาล้างมือเสร็จปั๊บใช้อันนี้เสร็จปั๊บก็ใช้นี้ต่อนะครับมีน้ำให้นะครับมีพวกหวีนู่นนั่นนี่ให้นะครับมี ทุกอย่าง ให้ครบครันตามระเบียบสไตล์ของโรงแรม5ดาวนะครับ อันนี้เป็นเครื่องดื่มอันนี้เสียตังค์นะครับไวน์นี่เสียตังค์นะครับ มี French coffee ให้นะครับอันนี้ไว้สำหรับทำเอง เปิดมาตู้เย็นมีในส่วนของ น้ำโอ้โหให้น้ำเยอะมากครับ6ขวดนะครับมีที่ชงกาแฟนะครับ ให้นะครับนี่เป็นไง ให้เรียบร้อยนะครับมาไล่มาที่ในส่วนของเตียงนอนดูสิ นี่เขามีแอลกอฮอล์ให้ด้วยนะครับ มีแอลกอฮอล์ให้โอ้น้ำนี่6 7 8 ขวดนะครับบนหัวเตียงอีก2ขวด นะครับ เดี๋ยวก่อนนะโอ้มีที่นั่งก่อนขึ้นเตียงนะครับแล้วก็เตียง โอ้นุ่มสบาย มาตรฐานผมว่าประมาณ6นิ้วเอ้ย6ฟุตนะครับนี่เป็นชุดคอมเมนคอมเขาเรียกว่าอะไร welcome ชุด welcome นะครับเป็นไง นี่มีผลไม้ตามฤดูกาลนะครับมีกาแฟอันนี้เขาเขียนว่าเอสเย็นวานิลา มีช็อกโกแลตให้โอ้โหเป็นไงและนี่ครับสปอนเซอร์ของเราทริปนี้ครับโอ้โหแหมเข้ากันดีจริงๆ Toyota Veloz นะครับเป็นรถ crossover 7 ที่นั่งนะครับเป็นรถที่ขับสนุกยังไงเนี่ย ไปติดตามได้ในคลิปของเราเลยนะครับมีทีวีให้แล้วก็นี่ครับปั๊บ ระวังยุงด้วยนะครับเขาบอกเปิดแล้วก็ระวังยุงด้วย โอ้โห นี่มาดูภายนอก อันนี้เป็นสระว่ายน้ำ นี่นะเรา ระเบียงกว้างขวางเลยนะครับตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำนะครับเราก็ต้องลงไปข้างล่างก่อนนะครับยกเว้นห้องข้างล่างนี้ครับเขาจะลงน้ำได้เลยนะครับเราก็ต้องแบบใส่ ชุดว่ายน้ำเดินลงไปข้างล่างก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดนะครับของโรงแรม Intercontinental ที่หัวหินนะครับใครที่ อยากมาพักนะก็ลองไปดูได้ที่เว็บไซต์ของเขานะครับเราไม่ได้ค่าโฆษณานะครับเราได้สปอนเซอร์จากทาง Toyota นะครับที่มาพาเรามาพักที่นี่แล้วก็พาเรามารีวิวเจ้า Toyota Veloz นะครับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขออนุญาตไปพักผ่อนก่อนสวัสดีครับ